ก่อนไปนิวกัมทากาสั่งข้าวมันไก่อุบายให้เอจังมีขายด้วยนะข้าวมันไก่
อือฮึ
หิวยังเอจัง
หิวแล้ว
ครับวันนี้ลดราคาปกติจานละหนึ่งพันเยนแต่ว่าวันนี้จานละห้าร้อยเก้าสิบ
เฮ้ยลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่กว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่บางครั้งบางครั้งนี้ทำ
อ๋อ
อืม สั่งได้แค่อูบานะ
อ๋อ
อืมแล้วรับเอง
อ่าวันนี้เป็นลูกค้า
ลูกค้าลูกค้าใช่
ตอนนี้ก็คือเขาบอกว่าได้แล้วนะคะสีเขียวเต็มใช่ป่ะทะคะ
ครับ ใช่ครับ
ร้านนี้กินก็หลายครั้งอยู่นะทะคะข้าวมันไก่ของอะไรนะ
ใช่ใช่ใช่ ของสิงคโปร์ เอ่อสิงคโปร์สไตล์
สิงคโปร์
ยากนะในเมือง
อืม
จอดยาก จอดตรงไหนดี
เนี่ยน่าจะหน้าร้านหนังสือเนี่ย
น่ารัก อ่ะอูบาอูบาธนาคารอูบา
เออ แต่ทีหลังเราก็จะทำเหมือนกันนะส่งอาหารต่อ
ใช่ครับ
เสร็จธุระก่อน
มอเตอร์ไซค์ลำบากนะ
เนาะ
ที่ไทยก็มีอยู่กราบกราบ
อืม
อ่า
ร้านอยู่ ในนี้ คาราโอเกะ
จริงๆร้านคาราโอเกะ
เออ ขึ้นไปชั้น โอเค
เหมือนทำงานแต่ว่าอันนี้เรากินเองนะ
เออ
มีไหม
เดี๋ยวหาที่จอดกินข้าวดีกว่านะคะจอดเนี่ยแถวนี้
ใช่ที่ที่เงาไม่หลงอืม
อืม ตอนนี้เป็นลูกค้านะ
ครับ
<laughs>
นัตโตจังอยู่ที่บ้าน
อากาศร้อนอันนี้ไม่ได้พามาเลย
ใช่ใช่ใช่ ทำให้กินข้าวทำอะไรไม่ได้เนาะ
ใช่
これがソースผสมสามชนิด
นี่นะ ข้าวมันไก่สิงคโปร์วันนี้ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะก็เหลือสองกล่องจากสองพัน ก็เหลือหนึ่งพันครึ่งหนึ่งนะคะ
สามร้อยบาท
เออใช่
โอ้
ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็เลยสั่งแล้วก็ร้านนี้อร่อยมากเอกับทากากินบ่อยๆนะ
ยา nice ใช่ใช่อร่อยจริงนะ
ใช่พอเห็นลดราคาก็เลยแบบอ่ะงั้นกินอันนี้ก็ได้อะไรเงี้ย
นะ เอจัง
อ่า
ไม่ได้ทุกวัน
ไม่ได้ทุกวัน
บางบางวันนะแพงมาก
ใช่บางวันแบบประมาณพันสามหรืออะไรเงี้ยพันกว่าค่ะ
そうそうやね
วันนี้ลดราคา
うん
ร้านลืมให้ช้อนค่ะ แล้วก็ทากะ ทากะขับรถไปหาช้อนก่อนน่าจะไปแฟมิลี่มาร์ทแน่เลยไม่ให้ช้อนมากินยังไงก่อน ปกติก็กินที่บ้านมาแล
ราคาช้อนเท่าไหร่รู้ไหม
้ว อ่า
สองร้อยเจ็ดสิบ มีพุดดิ้งครับ น้ำตาลสิบสาม ให้โดโซ
คือตกลงไปแฟมิลี่มาเหรอ
เออไม่อยากได้รับช้อนฟรีฟรี อุตส่าห์ไปมีเด้ให้โอเคยัง
อ๋อ อ๋อคือถ้าซื้อพุดดิ้งอะหรือว่าซื้อของอะเขาจะให้ช้อนใช่ไหม
ถามด้วยนะช้อนใหญ่ให้ไหม ถ้าให้ซื้อถามด้วย
เหรอ
ちょ、かぼかちょんやはいかかぼอ่ะอ่ะโอเคซื้อซื้อ
ไม่ใช่แล้วอีกปัญหาหนึ่งคือจะเอาอะไรใส่น้ำจิ้มมาเถอะค่ะ
大丈夫ここか、このパー、うん。
เอาใส่บนนั้นอ๋อ คือเอาจริงตั้งแต่สั่งร้านนี้มา ส่วนใหญ่ก็จะกินที่บ้านไง
ใช่
พอวันนี้กินข้างนอก การที่ไม่มีช้อนก็เลยแบบงง แต่ทุกครั้งเวลาซื้อเขาก็ให้ช้อนนะทักอะ
うんごめんね。うん。
เวลาซื้อเขาก็ให้ช้อนนะ
ใช่ใช่ปกติให้จัง
อ่ะ วันนี้ไม่ให้ค่ะ
คืออะไรครับ กินข้าวครับ
โอ้ย
どうですかどうですか
ให้เยอะให้เยอะ
はい言うไหม
เออ
どうですかほらมีมะเขือเทศผักชีด้วย
อืมอืมใช่ ผสมน้ำจิ้ม
でも全部でいくかไหม
เอาใส่หมดเลยค่ะ บนข้าวนิดหน่อย
นี่นะ บนข้าวนี่นะ
โอเค โอเคแล้วค่ะ
どうですか
โอเค โอเค
อร่อยจริงนะจานนี้นะ
เออใช่ ให้มะเขือเทศด้วยอ่ะ
ใช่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 
อืม
อะไรไม่เหมือนกันกับข้าวมันไก่ไทยจังกับอันนี้ซอส
ไม่รู้ <chuckles> อืมซอสไม่เหมือน
ซอสไม่เหมือน
อืม
อันไหนก็ชอบข้าวมันไก่ไทยก็ชอบครับ
อืม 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 เปรี้ยวมะเขือเทศ
แล้วอันนี้เสร็จกลับบ้านใช่ไหม
ไม่กราบ
<laughs> ไม่กลับหรอหอมมากผักชีจัง
ให้ผักชีด้วยอ่ะ น่ารักมากเลย
ใช่ใช่ใช่
น่ากะว้าวเลย แต่น้อยไปใช่ปะผักชี
น้อยไป
<chuckles> คือให้เยอะคุ้มมากอะนะคะ
คุ้มมากเลยอันนี้ห้าร้อยเก้าสิบฮะสุดยอดเลยจัง
แค่ไก่ซื้อก็ไอว่าห้าร้อยแล้วนะเนี่ย หมายถึงว่าซื้อที่ซูเปอร์อะ
そうやって
แล้วก็มีข้าวมีซุป
แล้วทำไมอ่ะ なあ
ให้เยอะมากเลย เนาะ
ถ่ายรูปไปนะถ่ายรูปไปนะ
หลายคนบอกว่าถ้ากะถ่ายรูป ถ่ายรูปตลอดเลยชอบถ่ายรูป ถ้าสังเกตในคลิปว่าถ้ากะ
ใช่いっせーのではい、いきます。
ใช่ใช่ใช่ถ่ายแล้วชอบจะส่งไปในไลน์กลุ่มครอบครัว
ใช่โอเค
โอเคไหมนะขอดูหน่อย
โอเค
เฮ้ยน่ารักอ่ะ โอเค
はい、いただきます。
สตากิมา <chuckles> ขอบคุณค่ะ ว้าว อืม หิว
うん。
บ่ายโมงครึ่ง อืม
うわ、パクチーすごい。
บ่ายโมงครึ่ง ไก่อะ ไก่ใหญ่มากอะ
いや、今はいただきます。
อืม
うん、おいしい。
อร่อยไหม
うん。อร่อยมาก
อืม
อร่อยมากเลยจ้ะ
อร่อยมาก
นะ
น้ำจิ้มเผ็ดนะว่าไป แต่น้ำจิ้มคือไม่เหมือนไทยเลย น้ำจิ้มแบบ
ไม่มาไม่มาก่อนสิครับ
ของสิงคโปร์ คือข้าวมันไก่ใช้ชื่อเหมือนกัน แต่ว่าน้ำจิ้มไม่เหมือน
ไม่มาไม่มา
กินข้าวเสร็จแล้วเป็นไง อร่อยไหม
อร่อยมาก
แบบวันนี้ลดราคาด้วยแหละ พูดหลายรอบมาก <laughs> สำหรับเราคือแบบ เออ พอลดราคาแบบเดี๋ยวนี้หายากนะทางที่แบบว่าข้าวกล่องที่มันจะราคาแบบแค่ห้าร้อยเยน เออคือแบบอืม
มีซุปด้วยเนาะ
คุ้มมากค่ะหลังกินข้าวเรากำลังจะไปตอนนี้ก็คือการต่อขอต่อวีซ่าถาวรของเอนะ
เออ
จริงๆอ่ะเอกับทักอ่ะก็คือต่อเอกสารคือส่งเอกสารทำเรื่องทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ายังขาดเอกสารอีกใบหนึ่งที่แบบทางนิวกังเรียกนะคะ ก็เดี๋ยวกำลังจะเอาเอกสารไปส่งที่นิวกังในเมือง แล้วก็หลังจากส่งเอกสารที่
ครับ ครับ
นิวกังเสร็จก็จะเปิดออเดอร์นะคะทำ Uber ด้วยระหว่างที่เราอุตส่าห์เข้าไปในเมือง จริงๆแล้วอะเออาศัยที่ญี่ปุ่นปีนี้เป็นปีที่เก้า
โอ้
ตอนที่เอมาตอนแรกอะค่ะคือเอมาในวีซ่าเขาเรียกว่าวีซ่าคู่สมรสได้วีซ่าหนึ่งปีก่อน พอวีซ่าหนึ่งปีจบเอก็ได้เป็นอ่าไปต่อไปทำเรื่องต่อที่นิวกังใหม่นะคะเอก็ได้เป็นวีซ่าสามปีอ่ะพอวีซ่าสามปีหมดเอก็ไปต่ออีกก็ได้มาเป็นห้าปี แล้วก็ตอนนี้คือห้าปีหมดค่ะ เป็นครั้งแรกที่เอลองขอเขาเรียกว่าวีซ่าเอจูนะคะเขาเรียกชื่อชื่อวีซ่าว่าเอจูถ้าเป็นภาษาไทยก็คือวีซ่าถาวรเอจริงๆเอเพิ่งรู้ว่าเออการที่เราอยู่ญี่ปุ่นแบบจริงๆอยู่ห้าปีขึ้นไปก็คือสามารถขอวีซ่าเอจูได้แล้ว
โอ้โห
แต่อันเนี้ยคือเออยู่มาเก้าปีแล้วเออ่ะเพิ่งลองขอวีซ่าถาวรหรือว่าเอจูครั้งแรกนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะ อาจจะผ่านหรืออาจจะไม่ผ่าน แต่ข้อดีของการต่อวีซ่าถาวรหรือว่าเอจูอะค่ะ คือเราไม่ต้องมากังวลนะว่าเราอะจะแบบว่าหมดวีซ่าหมดอีกเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีอีกอ่าสิทธิอีกหลายๆอย่าง
あいや <laughs> ใช่นะใช่นะ
นะคะ
ใช่นะใช่เอจัง
<laughs> แล้วก็การต่อวีซ่าเอจูนะคะ ก็ยังจะมีสิทธิอีกหลายๆอย่างมากๆนะคะ ที่ทำให้แบบว่าหลายๆคนที่อยากอาศัยอยู่ในประเทศญี่ปุ่นอยากจะได้วีซ่าเอจูนี้ อืม
อ่าเอจังถ้าทำอะไรไม่ดีแล้วนะ
อืม
คุยจับกุมหรือเปล่าว่าไม่ได้นะมีไหม
อ๋อ ไม่เคยทำอะไร
ทำความสะอาดไหมเอ้ยอยากกินอันนั้นไหน
อยากกินราเมง
<laughs>
<laughs> เออ
ไม่ทำมาไม่ไม่ดีนะ
เออเอก็ไม่เคยทำอะไรไม่ดีอืม
ได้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 
แล้วก็วีซ่าเอจูคือสามารถทำงานอะไรก็ได้ ถ้ามาญี่ปุ่นช่วงนี้นะ ทุกคนจะได้เห็นแบบว่าญี่ปุ่นเป็นต้นไม้สีเขียวๆเยอะแบบนี้นะคะ แล้วก็อากาศคือสำหรับคนญี่ปุ่นอ่ะ ช่วงนี้คือเรียกว่ายังสบายสบายไม่ใช่ร้อนมากนะ อุณหภูมิกลางวันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ องศา แต่ว่ามีลมเย็นๆอ่ะ ถ้าเราไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้สีเขียวๆนะคะ ก็ยังแบบว่าสดชื่นอยู่ ใช่ ก็คือถ้ามาก็ยังรู้สึกเย็นกว่าที่ไทยนะคะ ในความรู้สึกเออะนะ เพราะว่ามันมีลมใช่
จริงจริง ใช่
แล้วก็กลางคืนก็จะรู้สึกว่าเออแบบเย็นๆนะคะสำหรับเราก็รู้สึกเย็นๆเออใส่เสื้อบางๆ ถ้าแบบเดินกลางคืนได้อะไรเงี้ยแต่กลางวันสำหรับพวกเราก็คือรู้สึกว่าเออชิลมาก มีลมเย็นสบาย เหมาะแก่การไปนั่งข้างนอกเดินเล่น แต่ว่าถามว่าแดดร้อนไหมคือแดดร้อนนะคะ อาจจะต้องมีหมวก มีร่ม มีอุปกรณ์กันความร้อนอยู่บ้างนะคะ เพราะว่าแดดค่อนข้างที่จะแรงในวันที่อากาศแจ่มใสประมาณนี้นะ ใช่
โอ
ค่ะ ก็ถ้าใครอยากมาเที่ยวญี่ปุ่นก็พกแว่นกันแดด
้
พกร่ม พกอุปกรณ์กันร้อนมาด้วยดีกว่านะคะ ถ้าให้เอแนะนำอะนะ ตอนนี้เอเข้ามาอยู่ในเมืองนะคะ อันนี้ก็คือเรียกว่าในเมืองนิดนึงนะ แถวแถวแม่น้ำคาโมกาวะค่ะ
鴨川。
แต่ตอนนี้แดดแรงอาจจะแบบไม่ค่อยมีคนนั่งเท่าไหร่ แต่ว่าจักรยานก็มีอยู่บ้างนะคะ ใช่ นิวกังอยู่ข้างหน้าค่ะ เป็นตึกข้างหน้า เดี๋ยวถ้ายังไงเอเข้าไปส่งเอกสารอะไรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาส่งอาหารกันต่อเลยค่ะ วันนี้อากาศดีมาก ไม่รู้จะมีออเดอร์หรือเปล่า เพราะว่าวันไหนที่อากาศดีนะคะ ออเดอร์จะน้อยหน่อย เสร็จธุระนะคะ กลับมาแถวบ้านแล้ว ตอนนี้ก็ได้ออเดอร์หนึ่งแล้วนะคะ เป็นแมคโดนัลล์ที่เดิมแถวบ้านเลยนะคะ ตอนแรกคิดว่าไม่มีออเดอร์แล้วค่ะ
ครับ
เงียบมากจากนิวกังกลับมาแถวบ้านนะคะ แต่ว่าตอนนี้ได้ออเดอร์แล้วก็เป็นแมคโดนัลล์แล้วก็ตอนนี้เกือบจะสี่โมงเย็นรถเยอะรถติดนะคะ
ゆくな。
เยอะขึ้น แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาทั้งเด็กประถมเด็กมหาลัยเลิกเรียนนะ ตอนนี้
อืม
คนเยอะมากปะคนเยอะข้ามถนนเต็มเลย
เค
ออเดอร์ต่อไปไป เค เอฟ ซี แต่ว่าเป็นเอก เค เอฟ ซี หนึ่งสาขาหนึ่งนะคะ จริงๆในเกียวโตมันจะมีอยู่ประมาณ
ケンタッキーフライドチキン嵯峨野店への経路の案内を開始します。
เออเคนตักกี้
ข้าวนาที
คือภาษาญี่ปุ่นไม่เรียก เค เอฟซีอ่ะ
はっぴゃくメートル先、
เคนตักกี้フライドチキン。
太政を左方
เคนตักกี้フライドチキンด้วย
ใช่ อย่างเมื่อกี้แอปพลิเคชันก็บอกว่าเคนตักกี้ใช่ไหม
อืม
แต่ว่าคนไทยจะแบบ เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี อะไรเงี้ย ญี่ปุ่นก็เคนตักกี้อะค่ะ เดี๋ยวเราจะไปรับเคนตักกี้กันนะคะ เป็นอีกสาขาหนึ่งที่แบบในคลิปอาจจะไม่ค่อยได้ไปนะ
ครับ
เออ ใช่ <laughs> เคนตักกี้น่ารักอะ
เคนตักกี้
เทนแต่ป้ายเก่ามากอะทางร้านนี้
天下一品ครับ
เนาะ
ร้านนี้เก่า
ร้านนี้เก่ามากเลย
เอจัง
เฮ้
天下一品グラメン京都นะ
อ้าวเหรอ
อ่าแล้วก็มีเคาน์เตอร์เหมือนริมถนนมีร้านหนึ่งอยากไปไหม
อ๋อ เนาะ น่าไปน่าไป
ประธานก็คนเกียวโตนะ
右方向。
อ๋อ
その後左方向。
คิดว่าบางคนคุยกิน天下一品
อ๋อแต่ร้านนี้เคยมากับน้องอ้อมค่ะ
น่าจะ ครับ
ใช่ จำได้เดินมาจากลันเดน
อืม
した。
โอเค
ครับ
ถึงแล้ว เค เอฟ ไม่ใช่ เค เอฟ ซี เคนตักกี้
เคนตัก
ส่ง เค เอฟ ซี เรียบร้อยแล้วค่ะคือทากาเขาจามไม่หยุดนะ
ครับ
เหมือนมันเป็นภูมิแพ้อากาศอ่ะเดี๋ยวเราจะกลับบ้านพักนะคะ
ครับ
เดี๋ยวจะกลับไปกินยาแก้ภูมิแพ้เนาะ
ครับ
แล้วก็พักก่อนสักแบบชั่วโมงนึงคือแดดมันร้อนนะคะ เออ เสร็จแล้วเดี๋ยวเอคิดว่าตอนเย็นอ่ะ เอจะออกไปถ่ายรูปก็คือเดินออกกำลังกายกับทากานั่นแหละ แล้วก็ไปถ่ายรูปลง Facebook นะคะ ยังไงก็
Facebook
ฝากติดตาม Facebook Omiyage Japan ด้วยนะคะถ้าเกิดเอแบบมีรูปเอ่อเมืองหรือว่าแถวแบบบ้านเมืองอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เอก็จะถ่ายไปลงเพจ Facebook นะคะ ยังไงก็
ครับ
ฝากติดตาม Facebook Omiyage Japan ด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ขอเข้าบ้านไปหานัตโตจัง แล้วก็พักผ่อนก่อนแล้วเดี๋ยวจะออกมาส่งอาหารใหม่กันตอนกลางคืนค่ะ
ครับ
โอเคนะคะทุกคนตอนนี้ก็แบบข้ามมาเป็นวันใหม่เลยนะ
ครับ
หลังจากวันนั้นที่ไปส่งอาหารกับทำเอกสารใช่ปะคะ แล้วเอก็มีไปทำงานทัวร์นะคะ
ครับ
Omiyage Japan นะคะ พาเที่ยวอยู่อีก
ครับ
สองสาม วัน แล้วก็ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงเอมีไปรับลูกค้าที่โรงแรมจะพาลูกค้าไปส่งที่ท่าขึ้นรถไปสนามบินนะคะ แต่ตอนนี้ก็ยังมีงานอีกนิดหน่อย ก็คิวของเดือนมิถุนากรกฎายังว่างอีกหลายวันเลยนะคะ ถ้าใครดูคลิปนี้แล้ว
ครับ
อยากจะเที่ยวอีเนะหรือว่าเที่ยวที่ไหนในคันไซก็ข้อความมาที่ Facebook Omiyage Japan ทักเอมาได้เลยนะคะ
ครับ
คิวเดือนหน้าร้อนยังมีว่างหลายวันนะ ส่วนตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่แถวคาวารามาจินะคะแล้วเดี๋ยวก็จะกลับมาเปลี่ยนเป็นน้องลักกี้แล้วเดี๋ยวก็ไปส่งอาหารกันต่อค่ะ
ครับ
แล้ววันนี้ฝนตก
ครับ
คิดว่า Uber มีออเดอร์นะ
เอ๊ะจัง
เออ
สักสองวันสามวันที่แล้วอุบัติเหตุที่นี่
อืม ใช่ใช่ ถนนนี้มีอุบัติเหตุใหญ่มากนะคะ เมื่อแบบสามวันที่แล้ว สองสามวันที่แล้ว ตรงนี้เลย รถจากเลนฝั่งนู้นข้ามมาฝั่งนี้นะ
อยู่ที่นี่ดีกว่ากว่าเมื่อวานพาลูกทัวร์ไปอีเนะอามาโนะฮาชิดะเตะอีกแล้วแล้วช่วงนี้นะอีเนะอีเนะก็คือหมู่บ้านชาวประมงใช่ไหมคนไทยมาเที่ยวเยอะเราก็เห็นหลายหลายคนไทยทัวร์นะแบบสิบคนสิบคนก็เลยถ้านะทุกคนอยากดูที่จังหวัดเกียวโตทะเลไปเที่ยวด้วยกันได้ครับ
เออ
อยากกินปลาสดหลายหลายอย่างยังไม่ได้กินนะทากะ
มีอีกหลายร้านที่อยากเข้าเนาะ
そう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 
ใครอยากไปเปิดร้านใหม่กับเอกับทากาไปเที่ยวด้วยกันนะ
ครับ
อีกอันนึงข้างๆพี่เก๋ข้างหน้าได้ปะเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปส่งอาหารกันนะคะ ออเดอร์แรกได้ หนึ่งพัน เยน แล้วก็อยากจะบอกว่า
โอ้
ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นนะคะ วันที่วันนี้วันที่เท่าไหร่นะทากะ
วันที่ยี่สิบ เป็ด
อ่าวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาจะเป็นวันที่พยากรณ์อากาศอะบอกว่าฝนตกหนัก คือสำหรับญี่ปุ่นมันจะมีแบบฝนตกกับฝนตกหนักนะคะ วันนี้ถือว่าฝนตกหนัก เพราะว่าเม็ดมันจะใหญ่แล้วมันก็จะตกแรงทั้งวันนะคะ เดี๋ยวให้ดู แบบนี้คือเรียกตกหนักนะ เพราะว่ามันไม่ใช่ปอแปะอะ มันตกแบบแรงเลยอะค่ะ แล้วก็ออเดอร์คิดว่าราคาจะแพงเพราะว่าเนี่ยแหละฝนตกหนักเนาะ
หนึ่งปันหนึ่งปัน
ตอนนี้เราได้ออเดอร์แรกนะ หนึ่งพัน เยนนะคะ เป็นที่ในห้างอีออน
เอจัง
ครับ
เมื่อกี้อันแรกหนึ่งปันใช่ไหม
อืม
ต่อไปอีกหนึ่งปันเรียก
อืม
สองปันแล้ว
ก็ได้สองออเดอร์สองพัน
ครับ แล้วจอดชั้นสองชั้นสามดีกว่า
อืม
มีรังกาไอ้จัง
โอเค
อืม
เหี้ยแป๊บเดียวได้สองพันนะคะ
อ่าดีมาก
สำหรับเราคือกินแบบว่ากินข้าวได้แล้วอะสำหรับวันนี้
はいใช่ไหม
ปกติเราจะใช้เงินเช้าเย็น ถ้าวันไหนที่แบบอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนก็คือวันละสามพันถึงสองพันอาหารเช้าเย็นเอทากาก็ได้ค่าอาหารแล้วเนอะไม่แต่เมื่อกี้ทากาพูดอะว่าอยากมาซื้อ
สองสามปัน อยากซื้อให้
อยากซื้อขนมให้นัดจาง แล้วก็ร้านนี้เขาจะเป็นร้านขายของ
นะจ๊ะ ซื้อการซื้อที่นี่
ซื้อหรือเปล่าคิดอยู่
อืม
ถ้าผ่านแบบอะไรอย่างงี้นะ เดี๋ยวขึ้นไปจอดข้างบน
はい
ตรงชั้นอาหารเลยดีกว่า
มีรังกา
มีหลังคา วันนี้เข้ามาในห้างอีออนนะคะ เอ๊ะคิดว่าเราได้ออเดอร์เนี่ยเพราะว่าคนที่เขาเป็นมอเตอร์ไซค์หรือว่า จักรยานอ่ะ มันรับยากหน่อย มันต้องแบบ
ใช่เหรอ
ใส่เสื้อกันฝนถอดเข้าถอดออกออเดอร์แบบนี้แบบเออมอเตอร์ไซค์หรือว่าจักรยานเขาไม่ค่อยอยากรับ
はいや
แต่เราค่ะก็คือแบบว่าขึ้นไปข้างบนได้เลย แล้วก็จอดชั้นสามปุ๊บก็คือถึงร้านอาหารเลย นี่ถึงแล้ว
ほらな
<laughs> ใช่
สะดวก
เมื่อกี้วนหาที่จอดรถนานตกลงวันนี้ฝนตกแล้วก็บวกกับเวลาตอนเที่ยงคือวนหาที่จอดรถนาน ผ่านไปสิบห้านาทีกว่าจะได้รับอาหาร โอเค เดี๋ยวจะลงไปรับออเดอร์ต่อไป
ほら
โอ้โห ข้างล่างว่างเยอะแยะเลยค่ะคุณ
อืมข้างล่างเหรอ ほんまやん。まあ、どこ前ややん。
คุณคะ ค่ะ โอเคไป
อ่ะเขา
มีคนรับอยู่ด้วย
うん、いいよ。あの、カンカンペプティはちょうだい。カンカンカンページ。
อ๋อ ฮอนโต
うん、ได้ได้ได้
แต่อาหารได้ยังอ่ะ
ได้ได้อาหารได้ได้
ถ้าอาหารได้แล้วโอเคค่ะ
な、こっち、そっちにしようか。高瓶杯。な。
อืม ตรงนู้นดีกว่าไหม เออ ตรงนี้ได้ค่ะ ตรงนี้โอเค
これ。うん。
วันนี้หนักนะ
信号で右方向、
なくなく
八条通り、
な。
桂方面へ。
ปีนี้ผ่านมาห้าเดือนวันนี้ฝนตกหนักที่สุดเลยนะ
うん。
อันนี้คือถือว่าหนักนะ
はあ。
เมื่อกี้แบบแรงมาก เอ้ยระวังระวัง ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่แบบหนักที่สุดเลยอ่ะ
หนักมากจัง
หนักมากอ่ะ
うわ
次の一時停止標識で斜め右方向。
เปิดทำไมให้เปียก
あかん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 。やめて。
ไม่อยากให้ดูไงว่าฝนตกหนัก
やめてよ。うん。หนักหนัก
อันนี้ญี่ปุ่นเรียกว่าหนักมาก
うわ、すごいな。
เอางี้ดีกว่าหนักถึงขนาดว่านัตโตจังไม่ยังไม่ออกไปเดินเล่นนะเพราะว่ามันแบบแรงเกินไป แต่ว่าเดี๋ยวตอนเย็นฝนหยุดนะ ประมาณหนึ่งทุ่มก็หยุดแล้วค่ะ
右方向。
ตอนนี้กำลังจะไปรับ Starbucks ที่อีออนนะ จะเป็นอีกอีออนหนึ่ง แต่ว่าร้านอยู่ข้างล่างดูดีลมแรงด้วยนะคะ
イオン桂川。ใช่ใช่
คนนั้นล่มปิวเลย
พาไปไล่ไล่ลูกค้าคุยพาไป
เออ
ลูกตัว
ลูกทัวร์ไปเราไปอีออนกัน ถึงแล้วครับ
ครับ
หุยแดงนะนะคะ
แต่เหรอ
ไปข้างล่างไหม แต่เดี๋ยวก็มีคนออก
อืมมีกองอก
มาอีกอีออนหนึ่ง ตอนนี้แบบลมด้วยอ่ะ ฝนด้วย
右方向。
อืม
その後右方向。
เอ สตาร์บัคค่ะ กลับมาอีก
イオン桂川。
กลับมาที่เดิมนะคะ มาเอาอะไรอ่ะ
สบัด
สตาร์บัคเรียกอีก ตกเลย
วันดู
กลับมาที่เดิม แต่ออเดอร์นี้ได้แค่หกร้อยอ่ะ
มาสามหกร้อยสองพันค่ะ
โอเค
斜め右方向。
มอเตอร์ไซค์ไม่ได้เป็นแบบนี้
สิบหกองศาเขาบอก หนาวนะ
หนาวหนาวกว่าไหม
เออ
目的地は右側丸亀製麺吉祥院店。
รอนะ รับอูด้งนะคะ ร้านนี้ต่อ
มารุกาเมะครับมารุกาเมะเซเม
อืม บางร้านนะคะ เวลารับ Uber เขาก็จะมีประตูแยกสำหรับ Uber กับลูกค้าปกติธรรมดานะ เราก็จะต้องสังเกตว่า เออ อ่านว่าแบบ Uber คือเข้าทางนี้ อะไรเงี้ย ใช่